หนึ่งในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่สภาผู้แทนจะต้องร่วมกันพิจารณาในวาระที่ 1 ก็คือการแก้ไขมาตรา 68 นะคะที่จะให้อำนาจของอัยการในการที่จะมีสิทธิเด็ดขาดที่จะพิจารณาการกระทำที่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองโดยตัดสิทธิ์ของประชาชนออกไปในเรื่องนี้นะคะทำให้เกิดการตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องนี้อาจจะส่งผลสะเทือนต่อสมดุลอำนาจระหว่างอำนาจตุลาการและอำนาจนิติบัญญัติค่ะโดยเฉพาะถ้าจะต้องมีการยกร่างกฎหมายยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณวราวิจิมณีค่ะ
ย่อมสุดวิสัยที่จะแก้ไขให้กลับคืนดีได้ประชาชนผู้ทราบเหตุตามมาตรา 68 วรรค 2 ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนใช้สิทธิ์ของตนต่อต้านการกระทำนั้นโดยสันติวิธี
มาตรา 68 ว่าโดยการห้ามใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครองอาจจะอยู่นอกสายตาพรรคเพื่อไทยมาตลอดจนกระทั่งศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 291 เพื่อตั้งสสร.3 ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่ โดยศาลรับคำร้องโดยตรงจากประชาชน มาตรา 68 ระบุไว้ว่าผู้ทราบการกระทำดังกล่าวย่อมมีสิทธิเสนอเรื่องให้อัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริงและยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าว นี่คือบทบัญญัติที่ถกเถียงกันว่าประชาชนมีสิทธิ์ยื่นเรื่องโดยตรงหรืออัยการสูงสุดเท่านั้นที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน แต่เมื่อศาลเลือกรับเรื่องจากประชาชนทำให้พรรคเพื่อไทยไม่สามารถเดินหน้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้นำมาสู่ความพยายามแก้ไขมาตรา 68 ครั้งนี้
ศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยขยายฐานอำนาจของตัวเองเหมือนกับเขียนเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งมาตราหรือหนึ่งอนุมาตราว่าตัวเองมีอำนาจในเรื่องนี้ด้วย ซึ่งอันนี้ จะก่อให้เกิดผลกระทบตามมากับความศักดิ์สิทธิ์ของรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าถ้าองค์กรตามรัฐธรรมนูญเนี่ย เพิ่มอำนาจหน้าที่ของตัวเองที่รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดหรือองค์กรตามรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ของตัวเองที่รัฐธรรมนูญกำหนดเนี่ยผมว่ามันเป็นภัย เป็นปฏิปักษ์กับตัวรัฐธรรมนูญเองด้วยซ้ำไปเพราะว่ารัฐธรรมนูญจะหมดความศักดิ์สิทธิ์
แม้สุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญจะยกคำร้องแต่ก็เต็มไปด้วยคำแนะนำแฝงอยู่ในคำวินิจฉัยทั้งการทำประชามติการแก้รายมาตราซึ่งทำให้พรรคเพื่อไทยติดกับดักไม่กล้าตัดสินใจว่าเดินหน้าโหวตวาระ3ที่ค้างอยู่หรือไม่ แต่มองอีกด้านการที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องครั้งนั้นแม้บทบัญญัติจะไม่ระบุชัดเจนอาจถือเป็นการเพิ่มอำนาจให้ประชาชนตรวจสอบและใช้อำนาจปกป้องรัฐธรรมนูญที่ฝ่ายการเมืองจะยกเลิกกฎหมายสูงสุดที่ผ่านการทำประชามติ
ศาลรัฐธรรมนูญเพิ่งวินิจฉัยว่า รับโดยตรงจากประชาชนและวินิจฉัยว่ารับได้ เที่ยวนี้แล้วก็ไปห้ามไม่ให้291ไม่ให้ลูกฆ่าแม่แก้ทั้งฉบับ เที่ยวนี้ก็เลยกลายเป็น จะไปแก้รัฐธรรมนูญเพื่อที่จะ เปลี่ยนใหม่ มันทำไม่ได้ ถ้าในหลักกฎหมายและในสิ่งที่จารีตประเพณีนี้ในโลกนี้เขาทำกันเนี่ย คุณนึกว่าคุณเป็นฝ่ายรัฐบาลได้เสียงข้างมากในสภา คุณได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเป็นเผด็จการได้งั้นหรือ
หากมาตรา 68 จะระบุไว้ชัดเจนให้อัยการสูงสุดเท่านั้นที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ความหมายที่มีนัยยะแฝงอยู่มากกว่าตัวบทบัญญัติอาจเป็นการส่งสัญญาณตอบโต้อำนาจตุลาการเมื่อมีความพยายามแทรกแซงอำนาจนิติบัญญัติ
การแก้ไขตัวรัฐธรรมนูญบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นการแก้เชิงเทคนิค แต่ผมว่าในทางรัฐศาสตร์หรือในทางความเป็นสังคมวิทยาเนี่ยมันมีคุณค่ามากกว่านั้น มันทำให้สังคมเริ่มตื่นตัวแล้วที่ฝ่ายการเมืองเขาต้องมา ดิ้นรนแก้มาตรา 68 เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรใช่ไหมครับ อย่างวันนี้ผมได้คุยกับทางไทยพีบีเอส ว่ามันไม่ได้เป็นเพราะตัวมาตรา 68 หรอก แต่มันเป็นเพราะศาลอันนี้เป็นการส่งสัญญาณไปให้ศาลเห็นชัดๆเลยครับว่าต่อไปนี้ถ้าท่านตีความมาตราใดรัฐธรรมนูญให้เกิดปัญหาสภาก็พร้อมจะโต้กลับ แต่โต้กลับที่ตัวท่านไม่ได้ ก็เลยต้องมาโต้กลับที่ตัวบท แต่ถ้าเกิดศาลอยากจะรักษาอำนาจตัวเองไว้ว่าอยากจะให้มีมาตรา 68 เก็บไว้ใช้เนี่ยศาลก็ต้องใช้มาตรา 68 อย่างเท่าที่จำเป็น ไม่ใช้จนสิ้นเปลืองจนเกินไป
มาตรา 68 จะถูกแก้ไขได้สำเร็จหรือไม่นอกจากข้อถกเถียงในสภานับจากนี้อาจต้องประเมินท่าทีของศาลรัฐธรรมนูญหากมีผู้ร้องต่อศาลว่าการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 68 มีเจตนาล้มล้างการปกครองโดยการลดอำนาจตรวจสอบของประชาชนและศาล เมื่อนั้นอาจได้เห็นการถ่วงดุลระหว่างอำนาจนิติบัญญัติกับอำนาจตุลาการอีกครั้ง วราวิชิมณี ไทย PBS รายงาน